มาแล้วทุกคนกับสิ่งที่เรารอคอย teaser อันใหม่ที่ทางบริษัท
เออ
World Close Studio ก็คือผู้สร้าง Uranus 2324 ได้ปล่อยออกมาอีกแล้ว
ใช่เป็น
เป็นแบบเต็ม
ตัวอย่างเต็ม
จากที่เราแบบว่าดู
เออ
2-3 ตัวอย่างแล้วมันก็ยังไม่เข้าใจใช่ไหม
ใช่ ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่แต่ว่าก็เห็นแล้วแหละว่าจะเป็นเชิงอวกาศ แต่ทีเนี้ย
มันมีอะไรมากกว่านั้น
เออ
แต่ว่าเราก็ยังไม่ อันนี้เราต้องไป อะไรนะเราอะยังไม่ดู
อืม
เราต้องมาดูตอนเนี้ยเราถึงจะวิเคราะห์ได้อีก
ใช่ อย่างน้อยให้พอแบบมีทางที่จะเดาออกว่าจะเป็นแบบไหนเพราะว่านอกจากจะเป็นไซไฟแล้ว โอเคค่ะ พี่ไม่ได้
ไม่อยากดูแล้วไงมันจะได้พูดถูก
โอเคค่ะ
ความรักจะทำให้คนสองคน ไม่ว่าจะอยู่ห่างกันไกลกี่ล้านปีแสง ความรักก็จะย่นระยะทางให้ใจสองดวงใกล้ชิดกันได้เสมอ แคท
เบกจี้
มีความเป็นยุคเก่าเนาะ
โอ้
พี่อยากไปท่องอวกาศ
โอ้ my god
ไปไกลให้สุดจนถึงดาวยูเรนัสนู่น พอพี่บินไปถึงดาวยูเรนัสแล้ว ก็หาวิธีส่งสัญญาณมาบอกแคทด้วยว่ามันคือ
ที่เป็นกระแสกันอยู่
โอ้ยทุกคนเหมือนจังเลยตอนที่
ดาวดวงไหน
ลอยขึ้นอะ
น่ารักดีนะ
ลอยในอันเนี้ย
ลอยเลย
ลอยในอวกาศนอกโลกอะมันไม่มีอากาศไงคือมันก็จะลอย อุ๊ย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 
นี่เห็นไหม อุ้ยชนจริงๆเห็นไหมที่พูดไป
แล้วน้องยืนอยู่ไหนน่ะ โอ้
ลิน หลายครั้ง
ต้องมีอะไรสักอย่างเกี่ยวกับรูปถ่าย
ที่ฉันเคยถามตัวเองว่า
สิ
ทำไมถึงชอบดำน้ำเพียงเพราะอยากฟังเสียงหัวใจของตัวเอง
มันแก๊กนิดเดียวแล้วมันก็แบบฟึบฟึบฟึบ อู้น้องเบคน้องเบค
สิ่งที่แม่ห้ามเนี่ย
ดำเองปะเนี่ย
ไม่เคยเชื่อฟังเลยใช่ไหม
แค่ทำตามความฝันตัวเอง มันผิดตรงไหนเหรอแม่
คืออะไรดำน้ำเหรอ
น่าจะ
แล้วลินยืนอยู่อย่างเงี้ยเมื่อกี้ พร้อมละพร้อมสตาร์ทรถ
คุณเชื่อในโลกคู่ขนานไหม
โอ้ทรงผมอย่างจึ้งอ่ะทุกคน
โลกที่มีตัวเราอีกคน ที่มีทางเลือกระหว่างความเป็นและความตาย
โอ
โลกคู่ขนา
้
น เป็น เคยเคยได้ยินอยู่
มันย้อนยุคเข้าไปสงครามอีกนะเนี่ย
เธอคือคนที่อังกฤษส่งมาใช่ไหม
ใช่ พ่อฉันอยู่อังกฤษ
แร
จริง
แพทตั้งใจมา
อุ้ย
อุ้ย
โลกใบนี้
ใครอ่ะอู้
ก็ไม่อยากให้ลินหายไปจาก
อุ้ยพี่ฟิน
พี่ฟ
ชีวิตแพทอีกแล้ว
บู
ีน แกถือปืนด้วยนะ นักฆ่าท่านหนึ่งนักฆ่าสาว ขี่รถด้วยเมื่อกี้ไม่รู้ว่าใครขับพี่ฟินปะ มันเป็นรถอันเนี้ย แกจะไม่เคยดู โอ้
พ่อ
โลกคู่ขนานจริงแล้วเมื่อกี้มันมี
เออ
ปรบมือให้กับแสงสีเสียง
เป็น โอเค เป็นตัวอย่างเต็มที่เราภาคภูมิใจมากๆ เพราะมันเข้าใจ มากขึ้นว่าเป็นแนวไหน ที่จริงเรานึกว่าแบบแค่โลกอวกาศเฉยๆแต่อันนี้เป็นการย้อนยุคไปเรื่อยๆ เหมือนเป็น feel multiverse ของแต่ละ part
เหมือน
ของโลกคู่ขนานอะ
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ ตามหาเธอให้ได้ อะไรเงี้ย เหมือนน้องเบคตามหาไหม
น่าจะเหมือน
แล้วไปพบอยู่ในยุคนั้นยุคนี้ปะ
ใช่ เหมือนเบก กี้อะ
เออ
พยายามตามหา ลิน เพราะว่าลินเนี่ย โดน ประสบอุบัติเหตุทางอวกาศนี้ใช่ไหมทีนี้ก็เลยแบบเหมือนเป็นคนเชื่อในเรื่องของโลกคู่ขนาน
ว่าเขาใช้อันนั้นไหม
ก็เลย ย้อนกลับไปในยุคต่าง
เขามองไปอันเนี้ยเหมือนลินมองลงไปแล้วก็บอกว่าเอออุ๊ยตอนนั้นยังไม่เป็นอะไรปะ
ๆ
ไม่อยู่ในอวกาศแล้วเหมือนลินมองไปแล้วข้างล่างมันเป็นดวงจันทร์ครึ่งซีกอะเหมือนมองเข้าไปว่าเออพูดว่า
เป็นอะไร
คิดถึงเลยประมาณเนี้ยเออแล้วไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหนแบบเหมือนก็ยังจะมีเราอะไรเงี้ยมันเหมือนอยู่ในจิตใจอะมันก็จะแบบ ทำให้เกิดโลกคู่ขนาน
อืม
อุ้ย
เพราะว่าเคยฟังเรื่องเกี่ยวกับโลกคู่ขนานที่ว่า ในโลกใบเนี้ยคือมันจะมีแต่ละ part ที่เป็นตัวเราในโลกคู่ขนานอีกโลกหนึ่งโลกหนึ่งแต่ว่าเป็นคนละบทบาทของตัวเองไป
อื ม
อย่างที่เห็นก็คือ ครอบครัวก็เป็นครอบครัวเรานี่แหละแต่ อยู่ในโลกอีกโลกหนึ่งเราก็เป็นตัวเราที่อยู่ในอีกโลกหนึ่ง
อืม
ซึ่งเห็นเหมือนภาพที่
ว่ามันเป็นมิติเนาะ
เออเหมือนเห็นเหมือนภาพที่เป็น โลกคู่ขนานของเบกกี้สองคน
แต่ไม่รู้ว่าเบกกี้ทำยังไงถึงได้ไปเป็น แบบอีกมิติหนึ่งแบบนั้น
ใช่ไม่รู้สาเหตุ
ก็ไม่รู้แต่อาจจะเกี่ยวทุกคนแต่อาจจะเกี่ยวกับสิ่งที่น้องชอบอย่างเช่นน้องดำน้ำเงี้ยก็อาจจะแบบดำอะไรลึกลงไปหรือ
นี่ไงภา
ก็เกิดมิติไง
พที่ดำน้ำลงไปแล้วเขาหามขึ้นมาแล้วก็ปั๊มหัวใจเหมื
อืม
อน
หรือว่าอันนี้ไปจิ
ที่บอกว่าเป็นเส้นบางๆระหว่างความเป็นกับความตาย
ตไปแล้วหรือเปล่าหมายถึง
น่าจะน่าจะไปทาง น่าจะไปทางโลกคู่ขนาน
เออ
พอข้ามไปอีก
อันนี้ผู้กำกับหนึ่ง
โลก อีกโลกหนึ่งก็คือไปเจอลินเนี่ยแต่
ผู้กำกับสองอ่ะ
ด้วยอีกโลกนั้นคือไม่รู้จัก แคทในโลกของนี้แต่โลกแคทในโลกนี้ไปเจอลินที่โลกนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยแต่ว่าทุกคน
ค่อนข้างที่จะวุ่นวาย
ใช่อันนั้นอ่ะมันเป็น part ที่จะต้องไปเดาอีกรอบหนึ่งว่าเขาจะไปยังไงอะไรเงี้ยอันนี้เป็นเรื่องของความรักของอะไรนะคู่พระนางใช่ไหมแต่ทีเนี้ยเราจะมาพูดถึงความสามารถที่ทั้งสองอ่ะนักแสดงอ่ะ น้องน้องแสดงที่เล่นจริงด้วยนะ ที่พี่ฟีนเนี่ยก็ค
อืมื
อเล่นจริงนะทุกคนในการโหนอะไรที่มันเหมือนเนี่ยตลบไปตลบมาที่วันเนี้ยก็คือเขาทำจริงๆนะ เหมือนเขาใช้อะไรนะสลิงในการเนี่ยให้นักแสดงอะได้เล่นให้สมบทบาท
อืม
แล้วก็เบกกี้อ่ะก็เรียนดำน้ำจริง
นอก
ๆนั่นแหละ
ประเด็นคือนอกจากพี่ฟีนจะโหนในอวกาศแล้วแต่
เออและสิ่งที่น้องคือจับปืน
ยังมีการบู๊ทุกคนอย่างเท่
เออ ด้วยความที่รูปลักษณ์ภายนอกอาจจะมองแบบพี่ฟีนที่เป็นคนแบบว่าเออเรียบร้อยนุ่มนิ่มอะไรเงี้ย
เรียบร้อย อืม
แล้วเบกกี้ก็จะมีความเออเล่นกีฬาอยู่แล้วใช่ปะแต่ทีนี้เรายังไม่เห็นในมุมที่
เออ
เกี่ยวกับ การดำน้ำอะ แล้วเป็นอะไรที่เสี่ยงเหมือนกันนะ แล้วเหนื่อยด้วยยากด้วย
แล้วเบคในเรื่องนี้คือสู้ชีวิตมาก
แล้วน้องก็ไปอยู่ใน part ของอะไรสงคราม
สงครามเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไปอีก
แล้วก็มีการขับรถด้วยนะทุกคนแฟนคลับน้องก็น่าจะแบบว่าเออ สู้อะ
โอ้โห
เอาใจช่วยน้องนะเพราะว่าเบกกี้คือแบบสู้จริงๆอะเพราะว่าน้องแบบ
แล้วคือไปอยู่ใน part ของสงคราม ก็คือโดนยิงไหมหรือโดนระเบิดหรืออะไร
อืม ไม่รู้แต่ฉันไม่เคยเห็นพี่ฟินจับปืนเลยงงมาก
อันนี้
เนี่ยตัวอย่างเนี้ยเราเป็นแบบตัวอย่างที่เราแบบอุ้ยใกล้จะถึงเวลาที่จะฉายแล้วอยากเราอะอยากให้มันฉายพรุ่งนี้ ใช่ไหม มันอยากรู้อะเข้าใจปะ
เขา เขาให้จองบัตรกันเนี่ยจองวันที่20หรอ
น่าจะประมาณนั้นไม่รู้อะแต่ว่า
อืม
ก็ลองเข้าไปดูในเว็บ
ค่ะ
แล้วก็อะไรนะเหมือนจะมีอีก ตัวละครหนึ่งปะเหมือนวิ่งกับ น้องเบคอะมันก็จะมีแบบเหมือนเพื่อนไหม ในเรื่อง เป็น part ที่ มีเป็นอะไรอะ
ไม่เป็นไร พี่เฟรน
อ๋อ
พี่เฟรนก็คืออยู่ใน World Curve นั่นแหละ ก็คือเราก็พอจะทราบอยู่ นะคะ
เขาจับปืนด้วยนะใน part นั้นนะฉันชอบอะฉันอยากเห็นแบบ พัฒนาการของนักแสดงที่เราไม่เคยเห็นในมุมของความบู๊แบบเนี้ยแล้วมาจับปืนอะ
เห็นพี่เฟรนแล้วใช่ปะพี่เฟรนเออทีเนี้ยมองไปเห็น อีกตัวอย่างที่เราเคยดูก่อนหน้านี้ก็คือเหมือนเห็นเขาแบบจับมือกับแคท
อ๋อ ใช่ไม่รู้ว่ามีความสัมพันธ์ยังไงแต่ว่าเหมือนจะไปด้วยกับน้องในยุคนั้นด้วยนะ
อ่า อืม
ไปอันเนี้ย
ไม่รู้นะทุกคน
ไม่รู้ว่า มันเป็นมิติยังไงเนาะ
ว่าหรือ พี่เฟรนเป็นตัวนำทางในการ ข้ามโลกคู่ขนานหรือเปล่า หรือยังไง
ตรงนี้ไม่รู้เลยค่ะ
อันนี้ก็ไม่รู้
แต่ว่านักแสดงนี่คือจึ้งมากในความที่สวมบทแบบสวมบทของความแบบแต่ละอย่างที่เราจะต้องเข้าไปดู
นี่แหละ
ในอะไรนะในแต่ละยุคสมัยปะมันมีความมีหลายยุคด้วยนะ
นี่แหละคือตัวอย่างที่เรารอคอย เพราะว่าเป็นตัวอย่างเต็ม ซึ่งมันจะเห็นภาพและเข้าใจเขาโครงเรื่องได้ดี
แล้วก็ทุกคนอะไรนะ มันเหมือนหนังแบบฮอลลีวูดเลยด้วยความที่
ใช่
ยานมันจะขึ้นไปเงี้ย หรือปกติเราจะเห็นในหนังต่างประเทศใช่ปะล่ะ
ใช่ ถ้าใครเคยดูหนังที่แบบเป็นหนังต่างประเทศนะ เขาจะแบบ ฉากแต่ละฉากเขาจัดเต็มกันมากๆซึ่ง
อืม มีความลงทุนทุ่มทุนมากๆเลย
เรื่องนี้ เรื่องนี้คือ น่าจะเป็นเรื่องแรกของไทยเลยแหละที่ ค่อนข้างที่จะทุ่มทุนแบบ สร้างที่มันแบบ
อืมเขาจำลองอวกาศไง
ใช่แล้วฉาย หลายประเทศด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ มี อ่าอะไรนะต่างประเทศด้วยในการ แฟนคลับน้องไง ก็เลย <laughs> ไม่แฟนคลับน้องเยอะในหลายๆต่างประเทศก็เลยมีการฉายในต่างประเทศด้วย
แผนค่ะ
ไม่รู้ว่ากี่ประเทศแต่ว่าน่าจะ เยอะแล้วก็แฟนๆคนไทยก็
นั่งตรงๆอย่างเงี้ย
เยอะเหมือนกัน <laughs> แฟนๆคนไทยก็รอติดตามเยอะเหมือนกัน
ค่ะ โอเค สำหรับการดูตัวอย่างเต็มนี้ก็เราก็วิเคราะห์กันประมาณนี้ก่อนนะคะ
ก็
แต่ยังไงอ่ะคือตัวอย่างเต็มมันเดาทางออกมันทำให้เรายิ่ง
ยิ่ง
ยิ่งแบบ
ใจเย็นๆน้องไม่มีใครแย่งเลย
ยิ่งแบบได้ลุ้นกันต่อนะคะ แล้วก็อยากดูมากๆในวันที่ 4 กรกฎาคมนี้ โอเคค่ะ
<coughs>
เราสองคนขอตัวลาไปก่อน อาจจะได้เจอกันในยูเรนัสอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 4 กรกฎาคมเราจะมาอธิบาย อาจจะมาวิเคราะห์
สืบ
เฮ้ยอาจจะ คือเราไม่ได้สปอยนะทุกคน แต่ถ้าสมมติเราดูแล้วเราจะมาอธิบายความรู้สึกที่มีต่อยูเรนัสยังไง
อื มโอเค
โอเคค่ะ สำหรับวันนี้
บ๊ายบาย
เป็นอะไร
ไม่มันจะหายตัว